ไปจิ้มจิ้มไง
อันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวมาม่าเหรอคะ มาม่า มาม่าอะไร ถ้วยร้อนหมาล่า
มาล่า
มาล่า
มาล่ามาล่าเออ
มาล่า
อ่ะ
แบบไม่ต้องต้มน้ำ
แบบไม่ต้องใช้ไฟนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูว่ามันจะร้อนได้ยังไง อันนี้ก็จะเป็นมาม่า
ไม่ต้องต้มไม่ต้องเวฟไม่ต้องเติมน้ำร้อนร้อนเองได้
อืม ร้อนเองได้ อันนี้ก็จะเป็นถ้วย
ชัดไหม อืม
ถ้วยมาม่า อุ้ย ก็ไม่เคยเห็น นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงใช่ไหมคะพี่ไก่
ถือให้
โอเค อันนี้จะเป็นเครื่องปรุง แล้วก็ใส่เลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องเอาหน้าหนูนะ
อ่าฉีกใส่เลย
คือวันนี้แบบไม่ไม่สวยอ่ะนะ ไม่สวยเราจะไม่ออกกล้องเลย เรามารีวิว
ฉีกใส่เลย
เรามารีวิวมาม่า โอ้แต่นะ ฉีกยากนิดนึง
ตัวนี้มันก็จะเป็นเครื่องปรุงธรรมดานี่เองก็ใส่เข้าไปใช่ไหมอ่า
ใส่เข้าไป แล้วก็เติมน้ำใช่ไหม
อ่า
ทีนี้
อันนี้ก็ใส่น้ำปกติเลยเปล่า
ใส่น้ำค่ะอันนี้เราสามารถกินในที่ทำงานได้แบบไม่มีน้ำร้อนค่ะ
โอเคน้ำเปล่าลงไปเนาะ ใช่อะไรเนาะ
จะเทเลย เทน้ำพอท่วมใช่ไหมคะ
เออได้พอประมาณ
พอประมาณ
ประมาณนี้ปุ๊บโอเค
ค่ะ ถ้าเราอยู่ในออฟฟิศนะคะ ถ้าเราไม่มีกาน้ำร้อนเนาะ เราก็สามารถ
ตัวนี้เป็นแผ่นความร้อน
เห็นความร้อน
ใส่เข้าไปในนี้เลย
อ่า
ใส่ไปในนี้เลยปุ๊บแล้วก็น้ำเติมเข้าไป
อ๋อ เติมน้ำด้วย
ใช่เติมน้ำเข้าไป
เหมือนทดลองวิทยาศาสตร์เลยเนาะ เออ
เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
โอ้ยหนูกลัวมาก
ก็เนี่ยใส่ลงไป
<laughs> เอานี้ใส่
อ่า
นี่ต้มมาม่าแล้วก็ทำไงปิดฝา
ใส่ปุ๊บ แล้วปิดฝา
ปิดฝาแล้วรอประมาณกี่นาที
รอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่า
เยอะ หาซื้อได้ที่ไหน
ลาซาด้ามีขาย
ไม่รู้เหมือนกัน Lazada Lazada มีขายนะคะ
ถ้าทิ้งไว้ห้าถึงเจ็ดนาทีเส้นนุ่มพอดี
อ๋อ ทิ้งไว้ห้าถึงเจ็ดมันร้อนไหมคะพี่ไก่
แป๊บนึงนะพี่ดูดิ
อันนี้เป็นครั้งแรก มันใช่ไหมเนี่ย ไม่เห็นร้อนเลยนะ
ฉีกถุงพลาสติกที่หมอมอ้อเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะเอาใหม่อีกทีอีกทีอีกที
อ๋อ เอาใหม่ค่ะ <laughs> เอาใหม่
เอาใหม่ใหม่อ่ะทีนี้อาจจะนิดนึงเออ
พี่ไก่ต้องแกะถุงฟอยล์ออกค่ะ
อันนี้ แกะแกะฟอยล์ออกนะ
ต้องอ๋อต้องแกะฟอยล์
แกะฟอยล์ออกเนาะ
ค่ะ
โอ้ยหนูกลัวมาก
เออไม่เป็นไรพวกนี้มันจะนั่น
แกะออก
อ๋ออันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อันนี้ ฟอยล์กันความร้อน
อืมอ่าแกะฟอยล์นี่ออกสมมติใช่ไหม
อ๋อ แกะฟอยล์
อ่าแล้วก็ถึงไปแช่
อืมแล้วเนี่ยใส่ลงไปเลย
ใช่
ความร้อนปุ๊บใช่ไหมใส่ลงไป
อ่า
ใส่ไปปุ๊บ
เราใส่ด้วย
อ่าพอใส่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมแล้วก็นี่วางลงไป
อ่า อันนี้วาง
อืม
อันนี้เวลาเราไปตั้งแคมป์อะเนาะ
อ่า
อ่า
ถ้าเราไม่มี
ทีนี้เปิดดูก่อนก็ได้เดี๋ยวสักพักหนึ่ง
ปิดต้องปิดฝาไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันให้มันแบบมาเออให้มันเห็นเห็น เดี๋ยวดูสักพักหนึ่งเห็นไหม เริ่มแล้วเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
อุ้ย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 
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันแค่มันแค่นี้เฉยเฉย
อุ้ยมันร้อนแล้วนะ
เออมันแค่นี้เฉยเฉยอ่ะแล้วเราปิดฝา
ปิดฝา
อืมเราปิดฝาล็อกไว้ก่อน
อ๋อปิดฝาล็อกไว้ก่อนนะคะ
เออปิดฝาล็อกไว้
อ่าปิดฝาล็อกไว้
เออล็อกไว้ก่อน มันก็จะเดือดข้างในเดี๋ยวก็จะมีควันพุ่งขึ้นมา
โอ้
เดี๋ยวรอไว้ก่อนห้านาที
แต่มันคงไม่ปุ่มนะ
ไม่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 เขาทำมาอย่างนี้ไม่ใช่ระเบิด อาหารไม่ใช่ระเบิดทำได้เลย
มันคงไม่ตุ้มนะคะ
อ่าไม่ นี่แหละ เห็นไหมอุ่นไหม
อ๋อ โอ้นี่มันเดือดเลยเนาะแต่อุ่นๆไม่ร้อน
เออเนี่ยแหละเนี่ยก็คือไม่ได้ไม่ถึงขนาดแบบร้อนจ๋าแต่ว่ามันจะเริ่มค่อยๆอ่าใช่มันจะทำให้มาม่าเนี่ยมันจะต้มมา
เออ คือมันมันก็ทำให้มาม่าสุกอะนะ เส้นมันอะ
จับปุ๊บก็โอ้โห
ต้มต้มมาม่าโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟ นี่มันเดือดมากเลย
เนี่ยเริ่มเดือดแล้วเห็นไหม
โอ้
เปิดปุ๊บมันก็จะมีเรื่องของการเดือดอ่า
เดือด
เนี่ยสักพักมันก็เริ่มเดือดเห็นไหม
อืม
มันก็เริ่มร้อนแล้ว ทีนี้มันก็จะเดือดไปเรื่อยๆแต่เราปิดไว้ดีกว่า
อืมจ้ะ
อ่าเนี้ยหอมหอมอืมอืม
โอเคเดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะอีกห้านาที
อืม อืม อืม
อืม อ๋อต้องคนมันด้วยนะเนาะ
ก็นิดนึงอะไรเงี้ยนะ
อืม
อืมอืม
มาม่า
แล้วก็ปิดไปอีกหน่อย
ก็ปิดไว้อีกหน่อยนึง
ใช่ เพราะว่ามันก็ทำอุณหภูมิให้เราเนาะ
จ้ะ
อืม
มากเลยมันไม่มีไฟเลยนะ
ปิดหัวปิดท้ายหมดแล้วแล้วให้เรามาอุ่นเนี้ยกลัวระเบิดมาก
เออมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อันนี้มันยังเปิดหมดแล้ว
อ้าวได้เวลาแล้วนะคะ จะระเบิดไหมเนี่ย อ่ะ อ่ะ มาม่าโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟ สีมันน่ากินมาก สีแดงนะคะ สวัสดีค่ะ
หม่าล่า
มาล่า
อร่อยมาก
อืม นี่ควันขึ้นโอ้ย สุดยอด ยังร้อนอยู่เลย ค่ะ อิ่มแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะ